อาจารย์เจมส์บอสวาโยควงคู่วิทยากรในโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมหลังโควิด รากฐานด้วยเศรษฐกิจ BCG เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆสำหรับโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมรากฐานหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์สายมูชื่อดังอาจารย์เจมส์คลอง6และบอสวาโย อโยสยา วัดเพ็ชร สองวิทยากรมากความสามารถที่นำความรู้ในแพลตฟอร์มออนไลน์จับมือทำลงมือสอนในโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG เป็นโครงการที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับผิดชอบและดำเนินโครงการในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ยกระดับการขายออนไลน์ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสร้างรายได้ และยกระดับเศรษฐกิจเพื่อการพึ่งพาตนเอง
เพราะว่าเป็นการเพิ่มผลิตป้นมูลค่าของผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ให้กับชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ถือว่ามหาลัย มีส่วนร่วมในการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่จากสุ่มไก่ที่เราทราบมาว่าจากใบละ100 กว่าบาท ตอนนี้ทางมหาลัยมาส่งเสริมเป็นลายสามเหลี่ยมนะครับ สามารถจำหน่ายได้ถึงใบละ 1,500 ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จ และมหาลัยก็ยังคิดค้นอีกหลาย ๆ แบบที่จะทำ มูลค่าของไม้ไผ่ให้มีมูลค่ามากขึ้น ก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์ตอบแทนที่ชาวบ้านจะได้รับ ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยด้วยนะครับ ว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่า เมืองประจันตคามนะครับ เป็นเมืองไม้ไผ่ ก็ถือว่าทางมหาลัยมาส่งเสริมตรงนี้ก็เป็นการเพิ่ม น่าจะได้การตอบรับจากชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่อยู่บ้านอะไรแม่บ้านอย่างนี้นะครับ จะได้
มีรายได้
มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
รู้สึกดีใจครับที่มาส่งเสริมของตำบลเราให้ มีผลิตภัณฑ์ที่ออกจำหน่ายไปทั่ว ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับครับ เพราะว่าการส่งเสริมของ มหาลัยที่มาส่งเสริมให้กับเกษตรกรของตำบลเรา ก็เป็นความรู้ที่ดีครับ แล้วก็ เกษตรกรก็จะได้ไปทำโครงการ ทำผลิตภัณฑ์ส่งออกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะบอกต่อแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าคน กลุ่มแม่บ้านนะสามารถไปต่อยอดแล้วก็คือมันเป็นความรู้ที่เขายังเขาเรียกว่าอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ว่าวันนี้เราได้มีโอกาสที่จะมาแบ่งปันแล้วก็ทำให้เขาได้เข้าถึงในคลังความรู้ตรงนี้ มันเจ๋งจริงๆ
ค่ะ
อยากจะฝากว่าวันนี้นะครับ มันสามารถทำได้ทุกรุ่นทุกวัยอยู่แล้วแค่เราต้องเรียนรู้สักนิดนึงแล้วก็แค่ฟังสักนิดนึงแล้วก็ลองทำ แค่นั้นเองค่ะแล้วทุกอย่างมันจะขยายเขาเรียกว่าอะไรนะรายได้มากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
มองเห็นโอกาสในเรื่องของรายได้ที่จะได้มากขึ้น เพราะว่าจากที่คือจริงๆแล้วเขามีวิธีการในการทำอยู่แล้ว แต่เพียงแค่วันนี้เขาขาดในเรื่องของการขยายเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ต่อยอดในตรงนี้
ค่ะ
มีครับมีครับต้อง ขอความร่วมมือจากทางท่านนายกนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเพิ่มเป็น2ตำบลและเพิ่มหนองแสงมาอีกตำบลหนึ่งแล้วครับก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
โครงการที่ดีนะครับก็อยากทางให้ทางมหาลัยช่วยประสานไปโดยเฉพาะหลายๆหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ปราจีนของเราเนี่ยเมืองเป็นเมืองไม้ไผ่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายิ่งเราพัฒนาแล้วเขาสามารถจำหน่ายได้ราคาดีขึ้นเขาก็ต้องให้ความสนใจครับชาวบ้านฝากทางมหาลัยช่วยสนับสนุนส่งเสริม ติดต่อทางอบตเนาะหรือทางเทศบาลให้ช่วยเป็นหัวหลักให้ในการที่ดำเนินงานตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะเป็นการเพิ่มผลผลิตให้ชาวบ้านนะครับเพิ่มมูลค่า จากวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ